คุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้ามิ้นช็อกหรือว่าหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยยังคงเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อทักษิณที่โรงพยาบาลสองวันติดแล้วนะคะยี่สิบแปด
ใช่
ยี่สิบเก้า เข้าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลวันแรกไม่ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวแต่เมื่อวานนี้เนี่ยออกมาพูดคุยกับสื่อเหมือนกันแล้วก็สื่อมวลชนก็ถามเรื่องที่จะขอพระราชทานอภัยโทษคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยให้คุณพ่อดำเนินการด้วยตัวเองค่ะ ทางคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษ ให้กับคุณทักษิณนะคะว่าเป็นดุลยพินิจของคุณพ่อว่าจะจัดทำเมื่อไหร่ซึ่งก็
จริงก็ถ้าจะเห็นตั้งแต่วันที่
ตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรติดขัดนะคะแต่ในเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของการร่างจดหมายก็เป็นส่วนของคุณทักษิณที่จะเลือกเวลาแล้วก็ขั้นตอนให้เรียบร้อยตามกระบวนการเองซึ่งทางคุณทักษิณเนี่ยทำคนเดียวและคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้เห็นจดหมายอันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้เราให้เป็นดุลพินิจของคุณพ่อเลยนะคะคุณพ่อจะจัดทำเมื่อไหร่ยังไงก็ให้คุณพ่อเป็นคน เป็นคนทำเองเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่มีติดขัดอะไรนะคะแต่ว่าในเรื่องของเวลาของการร่างจดหมายอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นของคุณพ่อที่เขาจะเลือก เวลาแล้วก็ทำ process ทั้งหมดนะคะให้เสร็จเรียบร้อยตามกระบวนการแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะคะคุณพ่อทำคนเดียวอันนี้อิงก็ไม่ได้เห็นด้วยอะค่ะไม่ไม่ได้เห็น จดหมายอะค่ะ
ส่วนอาการของคุณทักษิณที่หลายคนก็เป็นห่วงว่าอาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทางคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าคุณพ่อเองเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียเห็นได้ชัดตั้งแต่ตอนเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วว่ามีอาการไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้อยู่เมืองไทยมาสิบเจ็ดปีแต่ยืนยันเรื่องที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะย้ายโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไม่ได้มีเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีแต่คุณหมอเก่งๆและทางครอบครัวเองก็ไม่ได้มีการขอให้ย้ายไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนตามที่มีข่าวนะคะส่วนเรื่องของห้องพักรักษาตัวที่มีข่าวออกมาเหมือนกันก่อนหน้านี้ว่าเห็นวิวสวยงามเลย
อืม ครับ อืม
คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าจริงๆแล้วเข้าไปดูเป็นวิวตึกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นห้องปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นวิวสนามม้าราชกรีฑาสโมสรส่วนเรื่องแอร์ที่ก่อนหน้านี้เสียตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วเมื่อถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งรู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อในเรื่องไหนบ้างคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของหัวใจแล้วก็ ส่วนตัวเป็นเรื่องเป็นห่วงเรื่องของหัวใจนะคะส่วนปอดเนี่ยตอนนี้ยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ก็ต้องรอข้อมูลทางการแพทย์จากทางคุณหมออีกทีนึงค่ะ
อืม ครับ
หมอเก่งๆเยอะมากค่ะที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะแล้วก็เราเราไม่ได้มีการขอหรือหรือจะย้ายไปที่โรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
คุณอิงครับสังคมมีข้อสงสัยเรื่องของห้องพักที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับเมื่อวานคุณอิงเองก็มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมพ่อแล้วเป็นยังไงบ้างครับเป็นไปตามที่สังคมเขาตั้ง คำถามตอนนี้
ไม่ใช่นะคะเป็นห้องที่อยู่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝั่งที่เห็นวิวไปเป็น โรงพยาบาลเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวิวตึกอะ city อะ วิววิวตึกอะค่ะ
เป็นวิวฝั่งฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่เป็น อ่าใช่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนั้นใช่ใช่โทษทีเรียกไม่ถูกอันนั้นนะคะแล้วก็เอ่อ ก็ห้องก็เป็นห้องปกติอะค่ะไม่ได้ไม่ได้อะไร ก็เป็นห้องเป็นห้อง
และเครื่องปรับอากาศซ่อมหรือยังครับ
ซ่อมแล้วค่ะซ่อมแล้ว มีมีแอร์แล้วค่ะมีแอร์แล้วค่ะ
ก็ยืนยันว่าเป็นห้องธรรมดาไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะคะ
อืม
อืม
ส่วนเรื่องอาการป่วยก็ต้องเข้าใจได้เพราะท่านไม่ได้อยู่เมืองไทยมา
เออ
สิบเจ็ด ปีแล้วกลับมา
ครับ
อาจจะเรื่องสภาพอากาศหรือเปล่า
อากาศสกปรก
เหรอ?
อากาศอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะ
เอ้ยกรุงเทพนะคุณ
อ๋อ เออ
เพราะคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าตอนมาแล้ว
กรุงเทพมลพิษมันเยอะ
อากาศไม่ ค่อยสดชื่น
jet lag jet lag ด้วย
อ๋อเออ
เท่าไหร่
ไม่
โอ้ยแต่ท่าน
ค่ะ
ได้อยู่
หลักสี่แล้วนะเอ้ยหลักเจ็ดแล้วนะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ค่ะ
สี่แล้วนะ
สี่ นะ
ค่ะ
เข้าใจได้
อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าก็เพิ่งจะไปเยี่ยมกันมา ก็เป็นข้อมูลเท่าที่ให้ได้นะครับ
ค่ะ